กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญ10 บาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาท 2 พ.ศ. นี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพ.ศ. อะไรมั่งครับและที่สำคัญคือเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านเพราะว่า ทุกวันนี้ที่จะหาเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนี่ยากมากครับท่านกว่าจะเจอได้นะครับท่านส่วนมากแล้วเจอจริงๆก็คือ พระเศียรใหญ่ครับท่าน พระเศียรใหญ่ครับท่านส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับท่านผมเห็นรถไอ้กองกระสาบเข้ามาแถวที่ผมอยู่ 2-3 รอบแล้วครับท่าน5 ปีไปนี้ประมาณ 3-4 รอบแล้วครับ เยอะเลยครับที่เข้ามาแลกครับแลกเอาเหรียญ10 บาทเก่าๆนี้เอาเหรียญใหม่มาแลกครับท่านแล้ว ก็มีลูกค้ามีคนเอาไปแลกเยอะพอสมควรนะครับท่านแล้วนี่แหละครับท่านเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ในระบบหมุนเวียนแล้วเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กมันถึงหายไปหมดครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ2เหรียญ2 พ.ศ. นี้นะครับนี่ครับ ดูเหรียญแรกก่อนแล้วกันครับท่าน ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบเดียวกันหมดครับท่าน คือ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยนี่ครับสวยงามกันนะครับสีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยนะครับเสียรอยดำปีเลยครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่าน เรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหมโอ้โหสวยงามมากครับท่านไล่จากด้านล่างขึ้นมาเลยครับด้านล่างนี่ครับ แล้วก็มาเบื้องหน้าพระองค์ท่านนี่ครับแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับโอ้โห สวยงามมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายครับมีแน่ครับตำหนิมีแน่แต่ไม่เยอะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับโอ้โหครับ ดูใกล้ไปเลยครับ ก็โอเคอยู่นะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีครับและการสึกหรอก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับท่านดูครับ คมชัด มากเลยครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับนี่แบบนี้นะครับท่านดูดีครับโอ้โหโอเคอยู่นะครับนี่ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดานะครับของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน จะไปคิดอะไรมากเลยครับยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแต่มากๆอย่างน้อยแค่นั้นเองครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ครับคือพูดง่ายๆคือเวลาหลุดมือนี่ครับมันจะเอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับท่าน เอาเหรียญด้านนี้ลงก่อนครับท่าน ส่วนมากจะเอาด้านไหนลงมันไม่แน่นอนหรอกครับท่านเพราะว่าถ้าหลุดมือเรานะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. อะไรนะครับด้านเหรียญนี้ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิว พ.ศ. 2550ครับท่าน250เอ้ย2551นะครับท่านดูไม่ชัดครับ ตาไม่ค่อยดีครับท่านพ.ศ. 2551นะครับท่าน สำหรับปี 2551 นี้ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2551 เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับท่านไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับ 2551 นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ 179,165,360 เหรียญนะครับท่าน 179,165,360 เหรียญนะครับท่าน ในระดับจุนซีนะขออยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ12 บาทถึง15 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่2ครับเนี่ยครับดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยลักษณะของเหรียญก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันนะครับพี่ก็มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมาที่1นะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับเนี่ย จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศ2000เอ้ยมืดเลยพศ2537ครับท่าน เหรียญปีพศ2537เนี่ยไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่าน เรามาดูครับว่าจะผลิตเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางก็เช่นกันครับ วัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ เรามาดูครับว่าปีพศ2537ปีพศนี้ครับจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จำนวน เราบอกความกว้างของเหรียญก่อนดีกว่านะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปี2537นี้150,598,831เหรียญนะครับท่าน 150,598,831เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนะครับว่าอยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100 บาทเลยนะครับนี่ก็สูงโอกาสนะครับสำหรับ100 บาทนี้ในจำนวนที่ผลิตเยอะครับ150 ล้านเหรียญเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่